สำหรับวันนี้เป็นวันแข่งครับใน Home จี พี ก็สตาร์ทในตำแหน่งที่ สิบสาม ครับ แล้วก็ไล่จนมาถึงในตำแหน่งที่ สี่ แล้วก็เหลืออีก สอง รอบแต่เราก็ได้เจอธงแดงครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณ พี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอด ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ผมทั้งในสนามแล้วก็ทางทีวี ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ผม รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ตอนช่วงที่แข่งเสร็จ ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมาก แต่พอผมได้ไปจอดที่ที่จันทราสแตน แล้วก็ได้เห็นพี่น้องแฟนๆชาวไทยมาเชียร์กันที่สนามเยอะผมรู้สึกว่าผมหายเหนื่อยเลยครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆครับ ก็ตอนตั้งแต่วันศุกร์ครับ เรามีได้ทำการซ้อม ผมก็ได้ย้ายจากเบรกที่เท้าไปไว้ที่มือ แล้วก็พยายาม เริ่มใช้ตั้งแต่วันศุกร์ในช่วงในช่วงวันศุกร์ตอนซ้อม แล้วก็พยายามปรับความเข้าใจว่าเราจะใช้ตรงไหนได้บ้าง ตรงไหนเราสามารถใช้เบรกหน้าได้อย่างเดียว ตรงไหนเราต้องใช้เบรกหลังอะไรเงี้ยครับ แล้วพอได้ปรับใช้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีครับ แต่ในช่วงวันแข่งเราแข่งกันค่อนข้างหลายรอบ เราแข่งกันทั้งหมด ประมาณ ยี่สิบ รอบเพราะเราเจอธงแดง ก็ผมรู้สึกเจ็บ ในช่วงเหลือประมาณ ห้า รอบสุดท้าย ตอนช่วง ที่เริ่มเข้าโค้งสุดท้ายครับ เพราะตอนแรกผมรู้สึกว่าผมยกลึกได้ แต่พอมารอบหลังผมเริ่มยกลึกไม่ได้ เพราะเท้าไม่สามารถที่จะแตะเบรกได้แล้วอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ทำอย่างเต็มที่แล้วครับในเรื่องต่อไปก็จะทำการแข่งขันกันที่มาเลเซียนะครับ ก็ผมก็จะทำให้เต็มที่ครับทำให้ผลงานให้ดีที่สุดครับ อยากให้ทุกคนไป support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์กันที่เซปังหรือผ่านทางทีวีกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ